สิบเอ็ดต่อสิบสอง คนสำคัญของทีมมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ ผลแรกยังดึงได้ โอ้โหแซมตีสวยมากค่ะชลพร หัตถยานี่วิ่งมา อัจฉราพรค่ะ อัจฉราพรโอ้โหลูกนี้ทำได้สวยเลยค่ะ ยกหัวเสาวิภวีตีมาร้องไว้ได้ อัจฉราพรสวนคืน ลง บอลแรกล้นโอ้โหแล้วซ้ำเลยค่ะอัจฉราพร ที่มาเสิร์ฟมายังพอเปิดได้ค่ะบอลแรก พิมพิชยาตีเชียบล็อก เก็บได้ค่ะสุพิม วิภวีจังหวะไม่ได้ ยกมาให้อัจฉราพรค่ะ สวนกลับมาเป็นคะแนน ยังเกี่ยวได้ค่ะบอลแรก จุฬาลักษณ์โอ้โหจังหวะไม่ได้โอกาสของพี่เอ อัจฉราพร บอลเสิร์ฟของโสรยา เกี่ยวได้ค่ะบอลแรก อัจฉราพรโอ้โหดูค่ะ ขึ้นมานี่ง้างมือ ยกหัวเสา ฉีกมาตรงนี้ยังรองทัน ประคองมาก่อนค่ะอัจฉราพรไม่ถนัดเท่าไหร่ แล้วก็ตีไม่ได้เหมือนกันค่ะเกษตร พี่เอมาที่อัจฉราพรค่ะเรียบร้อย อัจฉราพร เก็บลูกหัวเสาค่ะลูก เสิร์ฟมาค่ะลูกนี้ อืมปื้มจิตดึงก่อนค่ะแล้วเป็นอัจฉราพรอีกครั้ง อัจฉราพรตีฉลับบล็อกยังเกี่ยวกันท้ายค่ะเกษตรศาสตร์ เดินข้ามมาได้บุกอีกทีค่ะพีเอปลื้มจิตไหลมาลูกนี้ ยังเหนียวอีกค่ะ พีเอต้องบุกอีกครั้งหนึ่งอัจฉราพรล่ะเรียบร้อยค่ะ บอลสั้น ฉลับบล็อกเก็บได้ค่ะพีเอ ยกหลังที่อัจฉราพรโอ้โหวิ่งมาใส่มุมตรงค่ะ จุฬาลักษณ์ตีวางมาร้องได้ อัชรพรสวนคืน มาริกาเสิร์ฟมา ปอนสั้นเก็บได้ค่ะ ตีใส่เลยค่ะลูกนี้ อัชร แรกสวยค่ะอัชรพร กดบอลสั้นลงอีกครั้งหนึ่ง โอ้ลูกนี้สวยเลยค่ะ อ่าแทรกเข้ามาตี อย่างได้ค่ะบอลแรกยกหลังสุธินา ใส่ลูกนี้ไปติดบล็อกค่ะ โอ้โหใส่หนักเลยค่ะ อัชราพร โอ้ยตีลูกนี้ไม่ ยังพอเปิดได้แต่ว่าต้องแก้ไขค่ะ โอ้โหแล้วโยกมาเป็นอัชราพรนะคะที่กดไล่ จุฬาลักษณ์อัชราบล็อกมาดึงไว้ได้ อัชราพร ตีลูกนี้ มุมบีบ เก้าต่อหกค่ะ อัชราพรขึ้นตีตรงกลางนะคะใช่ค่ะ เล็กวันทาอัชราบล็อกยังพุ่งมาร้องทันกับพรพันธ์ สุพิชยาต้องโยกข้ามมาอีกครั้ง แสกตีตรงกลางอ่ะแล้วจับบล็อกได้ค่ะอัชราพร ปลื้มจิตค่ะเสิร์ฟ ที่นาตีฉลับบล็อก ดึงไว้ได้ค่ะพีเอ อัชราพรค่ะลูกนี้ มาเสิร์ฟค่ะที่ละลักษณ์ โอ้แซงเข้ามาตีลูกนี้ <laughs> บอลสั้น กดลงไปได้ค่ะ ตีมาติดบล็อกยังเก็บได้ค่ะเกษตร ฝั่งจากสามเมตร ลงมาที่อัชราพร ฉลับบล็อกออกไปค่ะลูกเมื่อสักครู่ โอ้ยบอลแรกไม่ดีค่ะ เดอโด่งๆมารุจิสยา พีเอให้อัชราพร กดบอลสั้นค่ะ ตามมาเป็นหกต่อเจ็ดนะคะพีเอปลื้มจิตเสิร์ฟมา ไม่ถนัดค่ะจังหวะไหลยังเก็บได้แล้วโอ้โหสวนเร็วเลยค่ะ อัชราพร บอลเสิร์ฟของนาทีมา แรกมาสวย ยกหลังอัชราพรอัชราบล็อกไปค่ะ ห่างไปหน่อยค่ะบอลแรก อัจฉริยพรโอ้โหสู้เลยค่ะลูกนี้ไม่ผ่าน
สี่ห้าเจ็ด สองสี่ห้าเจ็ดนะครับแล้วก็สองสี่แปดสี่